คุณไม้ สวัสดีค่ะ คุณไม้จะมาทำไมไม่โทรมาบอกก่อนล่ะคะ ฉันจะได้เตรียมตัวต้อนรับ
ไม่ต้องต้อนรับหรอก ฉันแค่แวะมาทานข้าวเฉยๆอะ มีอะไรทำก็ไปทำไป
ค่ะ คุณไม้
กึกกึกกึกกระดึกกระดึกดาดีกึกกึกกึกกระดึก
เสียงคุ้นๆ
ดาจ้าจ้าดีดา ดาดีกึกกึกกึกกระดึกกระดึก
เชอ เชอใช่ไหม
งานเข้าแล้วไง
เชอจริงๆด้วย
โอ๊ยตกใจหมดเลยนึกว่าเจ้าของร้านมา
แล้วนี่แกทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อ ใช่ ฉันอะทำงานที่นี่ แล้วแกมากินข้าวเหรอ
อืม ใช่
เฮ้ย งั้นดีเลย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะหามุมดีๆ แล้วก็ถ่ายรูปให้แกสวยๆเลย โอเคปะ ตามฉันมา ตามมาสิ
อ่ะโอเค โอเค
เชิญเลยจ้า เนี่ยโต๊ะนี้นะ ทั้งมุมทั้งแสงสวยสุดในร้านละ ตอนนี้ผู้จัดการร้านไม่อยู่ แกอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะ ฉันลดค่าอาหารให้แก 15% โอเคปะ อ่ะ อยากกินอะไรเลือกได้เต็มที่เลย เลือกเลยเลือกเลย
เออฉันเอา
อุ้ย ฉันว่าฉันเลือกให้แกเองดีกว่า ฉันรู้ว่าเมนูในร้านเนี้ยอะไรอร่อย นี่เอาป่ะยำวุ้นเส้นทะเลอร่อยแซ่บเวอร์ นี่ ไหนอีกไหนอีกอุ้ย นี่คอหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ดมากเลย ค่ะ
ฉันเอาอันนี้ด้วยได้ไหม
ได้สิ
นี่นี่นี่แล้วก็อันนี้ด้วย
อุ๊ย นี่มันยายไมค์เพื่อนเก่าฉันนี่เองนี่ ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอแกที่นี่ คนอย่างแกเนี่ยมีปัญญามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ด้วยเหรอฮะ แต่เอ๊ะฉันจำได้นี่ว่าสมัยเรียนเนี่ยบ้านแกมันจน แถมยังเป็นเด็กบ้านนอกอีกด้วย แต่ไหนๆแกก็มาแล้วเนี่ย ฉันขอให้แกเนี่ยทานอาหารอย่างมีความสุขนะจ๊ะ เด็กบ้านนอก
ขอให้แกทานอาหารอย่างมีความสุขนะจ๊ะ ฉันเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้
ช่างเขาเถอะ
ไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้แกเองคอยดู สวัสดีค่ะคุณคนสวย คุณผู้หญิงโต๊ะนั้นเขาบอกว่าคุณคนสวยเนี่ยเป็นเพื่อนกับเขา เขาก็เลยฝากมาบอกว่าคุณคนสวยอยากทานอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าคุณผู้หญิงโต๊ะนั้นจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้เองค่ะ
มันจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ มันคิดว่าค่าอาหารแค่เนี้ยฉันไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง ขนาดค่าอาหารหมาที่บ้านฉันเนี่ยยังแพงกว่าค่าอาหารแต่ละมื้อที่มันกินอีก งั้นก็ฝากแกเนี่ยไปบอกอีนอกนั้นด้วยนะ ว่าถ้ามันอยากกินอะไรเนี่ยให้มันสั่งให้เต็มที่เลย ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารให้มันเอง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณคนสวย ไม่ สั่งเยอะๆเลยอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลย นางบอกว่านางจะเป็นคนเลี้ยงแกเอง
เลี้ยงฉันทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้ฉันบอกนางว่าแกจะเป็นคนเลี้ยงนางแต่นางปฏิเสธจ้า นางบอกว่าแกดูถูกนางเกินไปนางก็เลยจะเป็นคนเลี้ยงแกเอง
ไม่อ่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองดีกว่า
ถ้าแกไม่สั่งเดี๋ยวฉันสั่งเอง ไหน เอานี่ปะ ต้มยำไก่แซ่บ นี่ยำผลไม้ใส่กุ้ง lobster เอาแพงๆไปเลย นี่ค่ะบิลค่าอาหารของคุณผู้หญิงโต๊ะนั้น ทั้งหมด 9,850 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าคุณคนสวยเนี่ยจะจ่ายเงินสดหรือว่าจะจ่ายแบบโอนดีคะ
อะไรนะ นี่ มันกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมันสั่งเยอะขนาดนี้เนี่ย
อุ๊ย เยอะไปเหรอคะ แต่คุณผู้หญิงโต๊ะนั้นบอกว่าถ้าคุณคนสวยไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้หญิงโต๊ะนั้นจะเป็นคนจ่ายเองค่ะ
สแกนจ่ายค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ไง เห็นไหมฉันบอกแกแล้ว
แกจะไปหลอกเขาทำไมอ่ะ
ก็ฉันอะ
ฉันว่าละ ว่าพวกแกสองคนเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกัน เป็นพนักงานเสิร์ฟกล้ามาหลอกลูกค้าแบบนี้ได้ไง ผู้จัดการร้านอยู่ไหน ไปเรียกผู้จัดการร้านมาเดี๋ยวนี้
ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้หญิง ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ร้านอาหารของคุณเนี่ยเป็นร้านอาหารเถื่อนหรือเปล่าคะ มีใบอนุญาตเปิดหรือเปล่า ฉันขอ request ให้ไล่พนักงานหญิงคนนี้ออก
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณผู้หญิง ฉันว่าน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
จะให้ฉันใจเย็นอะไรอีก คุณถามพนักงานคุณดูสิ ว่าเขากับผู้หญิงคนนี้รวมหัวมาหลอกฉันทำไม
อ้าวคุณไม้ สวัสดีค่ะ
คุณเรียกมันว่าอะไรนะ
คุณไม้ค่ะ คือคุณไม้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่ค่ะ
เป็นไปได้ไงวะ งั้น ฉันไม่มีอะไรละ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสินุ้ย ยังไงก็ขอบคุณนะสำหรับอาหารมื้อนี้ ไว้มาใหม่นะ
นี่แกเป็นเจ้าของร้านเหรอ ไม่ใช่สิ เจ้านาย คุณนายแล้ว ขอโทษนะคะ
เธอ ไม่ต้องเรียกเจ้านายก็ได้ มาดูทางการเกินไป ฉันเป็นเพื่อนแก ยังไงฉันก็เป็นเพื่อนแกอยู่ดี มานั่งทานข้าวด้วยกันมา
นั่งได้เหรอ
ได้สิ ไป
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ โอ้ย น่ากินมากเลย
กินเยอะๆเลยนะ
ไหนชิมสิ โอ้
ผอมลงเยอะมากเลยนะเนี่ย
ช่วงนี้คุมน้ำหนักเดี๋ยวหุ่นไม่ firm